ลุ้นขึ้นไหมแจ็คกี้ชาเคอรีน ยกเค้กอวยพรปออรรณพงานนี้ถึงกับว้าวุ่นเลย ต่างฝ่ายต่างโสดอยู่ในโหมดรอเปิดตัวจริงสำหรับสาวอารมณ์ดีแจ็คกี้ชาเคอรีนและหนุ่มหล่อปออรรณพหลังจากก่อนหน้านี้เคยเกี่ยวก้อยจัดทริปเที่ยวเกาหลีแถมมีคอนเทนต์ให้แฟนๆได้ยิ้มอยู่บ่อยครั้ง จนแฟนๆพากันเชียร์สนั่นให้รักกันจริงๆไปเลย ล่าสุดทำเอาแฟนๆฟินหนักไปอีกค่ะ เมื่อสาวแจ็คกี้ยกเค้กไปเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดของหนุ่มปอ พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าหนีกันไม่พ้นมีอยู่จริงจ้ะมีความสุขมากๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะ ไม่ต้องเป่าเค้กคนเดียวนะหนู เตรียมไว้แล้ว แค่รอนิดเดียว เอ้ยเอ็นดู และแท็กตรงไปหาทางหนุ่มปออรรณพงานนี้หนุ่มปอก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ว่า ลงแบบนี้พี่ก็ว้าวุ่นนะ ขณะที่คนในวงการบันเทิงก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นพากันลุ้นว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ จะดูพอมีโอกาสไหม บางคนก็บอกว่า ขอให้ผีผลัก